ประมวลผลการดำเนินงานประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กิจกรรมทำบุญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที เทศบาลตำบลบางเหรียง โดยผู้บริหาร สมาชิกสภา และพนักงานเทศบาล ร่วมจัดกิจกรรมทำบุญสำนักงานประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตตนเองและครอบครัว และส่งเสริมการมีส่วนร่วมความรัก ความสามัคคีระหว่างผู้บริหาร สมาชิกสภา และพนักงานเทศบาล ณ สำนักงานเทศบาลตำบลบางเหรียง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์ที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกา กองการศึกษา เทศบาลตำบลบางเหรียง จัดโครงการวันเด็กแห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ สำนักงานเทศบาลตำบลบางเหรียง โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้เด็กมีพัฒนาการรอบด้านอย่างสมดุล ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคมและสติปัญญา ส่งเสริมให้เด็กกล้าคิดกล้าทำและกล้าแสดงออก ในสิ่งที่ดีและเกิดประโยชน์ต่อชุมชน ส่งเสริมให้เด็กรู้รักสามัคคีและพัฒนาตนเอง และให้เด็กได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกัน และเด็กได้มีความสนุกสนานรื่นเริง สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โดยมีเด็กและผู้ปกครองเข้าร่วมมากกว่า หนึ่งพัน คน สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา เปิดศูนย์ช่วยเหลือสงขลาปันสุข วันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลบางเหรียง สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา จัดกิจกรรมเปิดศูนย์ช่วยเหลือสังคมสงขลาปันสุข ฝึกปฏิบัติการทำงานภายในศูนย์ช่วยเหลือสังคมสงขลาปันสุข ชี้แจงแผนการดำเนินงานและวิธีการจัดเก็บข้อมูลในสมุดพกครอบครัว ภายใต้โครงการ Quick Win ศูนย์ช่วยเหลือสังคมสงขลาปันสุขประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์เพื่อจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือสังคมสงขลาปันสุข และขับเคลื่อนงานตามแผนการดำเนินงาน โดยมีคณะทำงานศูนย์ช่วยเหลือสังคมสงขลาปันสุข คณะทำงานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชน และอาสาสมัครพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ตำบลบางเหรียง เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ รับมอบถุงยังชีพ วันเสาร์ที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเวียงจันทริศ นายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง รับมอบถุงยังชีพจากมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีท่งเสียเซ้งตึงหาดใหญ่ จำนวน เจ็ดสิบ ชุด เพื่อนำไปมอบให้แก่ประชาชนกลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากเหตุอุทกภัย เมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ส่งมอบถุงยังชีพ เทศบาลตำบลบางเหรียงนำโดยนายเวียงจันทริศนายกเทศมนตรีได้ออกเยี่ยมบ้านและมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการในพื้นที่เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไป วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่ออกหน่วยบริการ เทศบาลตำบลบางเหรียงนำโดยนายเวียงจันทริศนายกเทศมนตรีประสานงานขอความอนุเคราะห์วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่เพื่อออกหน่วยบริการช่วยเหลือประชาชนในการซ่อมรถจักรยานยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าและระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางเหรียงในการนี้วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นำโดยนายสมัชชาชูเชิดผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่พร้อมด้วยอาจารย์นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ออกหน่วยให้บริการระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ณ สำนักงานเทศบาลตำบลบางเหรียงและศาลาอเนกประสงค์หมู่ที่สิบบ้านหนองไม้แก่น โครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกา อำเภอควนเนียงร่วมกับเทศบาลตำบลบางเหรียง นำโดยนายนันอินสิริรัตน์ปลัดอาวุโส และนายเวียงจันทริศนายกเทศมนตรีตำบลบางเหรียง พร้อมด้วยกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และพนักงานเทศบาล ร่วมประชุมติดตาม เร่งรัด การดำเนินงานของโครงการถังขยะเปียกลดโลกร้อน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยขอความร่วมมือไปยังแต่ละหมู่บ้าน ในการนำส่งรายชื่อครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการ ซึ่งจากการประชุมร่วมเร่งรัดการดำเนินการดังกล่าว ทำให้มีจำนวนครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการในพื้นที่ตำบลบางเหรียง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดแปดเจ็ด การซ่อมแซมและบูรณะเส้นทางคมนาคมหลังจากประสบภัยพิบัติน้ำท่วม หลังจากเกิดเหตุน้ำท่วมในพื้นที่ตำบลบางเหรียงเมื่อวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำให้เส้นทางคมนาคมชำรุดเสียหาย เทศบาลตำบลบางเหรียงได้ดำเนินการแก้ไขในกรณีเร่งด่วนเช่น ซ่อมขอสะพานสายวัดป่ากันตะพง หมู่ที่แปด ซ่อมถนนสายหน้ากสน.ตำบลบางเหรียงซ่อมท่อระบายน้ำสายหนองขุนฤทธิ์หมู่ที่สาม และดำเนินการสำรวจถนนทุกสายเพื่อซ่อมแซมให้ใช้งานได้ตามปกติต่อไป